เรื่องต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของคุณพ่อคนหนึ่งค่ะ ที่อยากจะเสริมสร้างศักยภาพทางด้านภาษาอังกฤษให้กับลูก
หลายคนบอกว่าการที่ลูกจะเป็นมนุษย์สองภาษา bilingual ได้เนี่ยต้องไปเรียนอินเตอร์
อืม อืม
ก็มีข่าวดีสำหรับท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ลูกของท่านจะสามารถเป็นเด็กพูดสองภาษาได้โดยไม่ต้องไปเรียนอินเตอร์
ได้เลย
อย่างเด็กคนนี้
ใช่
คุณพ่อกับคุณแม่ดูแลด้วยวิธีการที่เราจะบอกต่อไปนี้ น้องคนนี้อายุสามขวบพูดได้สองภาษาแบบ
ครับ
เป๊ะเลยเป๊ะ
สบายเหมือนเจ้าของภาษาเลย
ใช่
ถ้าแกยังไม่
native speaker เลย
ถ้าแกยังไม่ง่วงซะก่อนนะครับ
เออ
ครับ
เพราะเพราะมาตั้งแต่ทุ่มกว่า
ได้ข่าวล่าสุดง่วง
ตอนตอนทุ่มกว่ายังแจ้วเจ้ออยู่ ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไร ขอต้อนรับน้องเพ่ยเพ่ยกับคุณพงษ์รับพีเตดมาเตดพาพงศ์ครับเชิญครับ
ครับ
เชิญค่ะ
เบสออนเบส
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ Telespectator
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งค่ะอุ้ยปากคว่ำนะเห็น
ใช่เอา
ท่าทางจะโลแบตซะแล้ว
ง่วง
ครับง่วงครับ
อ่านั่งก่อนนั่งก่อน
คุณพ่อขานั่งตรงนี้เลยค่ะ
ครับ
เพ่ยเพ่ย
นี่เพยเพยสามขวบเองนะคะ
เพ่ยเพ่ย
สามขวบเก้าเดือน
สามขวบเก้าเดือน
เด็กสามขวบปกติก็จะนอนประมาณสองทุ่ม
ครับ สามทุ่มสองสามทุ่ม
สองสามทุ่มนะครับตอนนี้มันเลยมาแล้วนะพูดภาษาอังกฤษได้
นี่เลยเวลานอนไปสองชั่วโมง ครับ ภาษาอังกฤษได้ภาษาไทยได้จีนนิดหน่อย
ฮะ อะไรนะ
เราได้กิน
จีนนิดหน่อย
จีน
นิดหน่อยโอ้โห
ด้วยเหรอ
จีนกลาง
ด้วยวิธีอะไรอะคะคุณพ่อ
ก
โอ้โห็
คือได้ด้วยวิธีสอนแบบธรรมชาติเหมือนเราเรียนภาษาแม่
ฮะ
นะครับคือ
เพ่ยเพ่ยเห็นตัวเองในโทรทัศน์ไหมลูก
อ่ากันดูซิ
นี่นี่เพ่ยเพ่ยดูนะดูในจอนะเดี๋ยวจะมีหนูอยู่ในโทรทัศน์หนึ่งสองสามปุ๊บ
โอ้
อ่าลุงพลาดไปไม่มีลูกเอาใหม่ก็ได้
อ่า
ไม่มีใครร่วมมือกับลุงเลย
ไม่มีใครร่วมมือกันเอา
switcher ไม่ได้ช่วยอะไรหนึ่งสองสามมาแล้วลูก
อีกทีสิลุงอีกที
อ่า
อ่ามาแล้วมาแล้วอ่า
เอ
เห็นยังลูก
อ่ะคุณพ่อเล่าต่อค่ะคุณพ่อเล่าต่อ
ไม่ได้ อ้าวเพราะเราตอนไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมาครับนึกว่าจะตื่นขึ้นมาหน่อย
ก็ เอ่อตอนนั้นผมศึกษานะครับว่าเอ๊ะคนไทยเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษมาเป็นสิบปีนะครับ
ทำไมพูดไม่ได้
พูดไม่ได้นะครับผมผมค้นพบว่าจริงๆเราเรียนเหมือนผิดธรรมชาติ
อืม
เราไปเรียนอ่านเขียน
อ่า
เรียนท่องศัพท์ยากเรียนแกรมมาแต่คนไทยหรือฝรั่งทุกคนเด็กเกิดมาสามขวบก็พูดภาษาภาษาแม่เขาปลอด
อ่า อ่า
นะครับ
ครับ
ผมก็เลยคิดว่า วิธีการเรียนที่ถูกต้องมันน่าจะเป็นการเรียนอีกรูปแบบหนึ่งคือวิธีการธรรมชาติใช่ใช่
ฟัง และจำจาก สิ่งรอบตัว
ไม่ต้องอธิบาย
อ่า
ในเรื่องไวยากรณ์
ตอนนี้เพ่ยเพ่ยไปพเนจรแล้ว
ไปละ
เพยเพยเป็นมี
นะครับ
จากจากเพ่ยๆเป็นเพ่นพ่านแล้วตอนนี้
อิสระ เอาหน้าปล่อยเขาฟรีก่อน
ไม่เป็นไรปล่อยเขา
อ่า
อ่านะครับ
ให้คุยกับคุณพ่อก่อน
คุณพ่อเป็นครูหรือว่าอะไรศึกษามาจากอะไรไงครับเป็น
เอ่อผมมีลูกปุ๊บเนี่ยผมก็คิดว่าผมคิดอย่างหนึ่งนะครับมีสองเรื่องเรื่องหนึ่งคือในโลกยุคหน้าพ่อแม่ทุกคนต้องคิดว่าเขาจะมีศักยภาพอยู่ในสังคมอย่างไร
ต้องให้มันได้หลายภาษาอ่า
ใช่ครับหนึ่งในนั้นทุกคนพูดว่าเป็นสังคมความรู้นะครับผมก็คิดว่าความรู้จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่พอสิ่งที่สำคัญกับความรู้ก็คือความสามารถในการเรียนรู้นะครับแล้วรากฐานของความสามารถในการเรียนรู้คือความสามารถทางด้านภาษา
ครับ
วัฒนธรรมและประวัติศาสตร์
ครับ
ผมก็เลยคิดว่าเสาเข็มต้นแรกที่จะสร้างให้ลูกก็คือภาษา แล้วก็เลยเริ่มศึกษาเอ๊ะเราจะสอนลูกอย่างไรดีนะครับผมก็ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่ารอให้ถึงอนุบาลก็สายเสียแล้ว
อืม
เขาบอกว่าเด็กเล็กๆโตขึ้นถึงสามขวบเป็นช่วงที่มีศักยภาพมาก
สูงสุด
สูงสุดคุณป้อนอะไรให้เขาไปเนี่ยเขาสามารถรับได้ นะครับผมเลยคิดว่าเอ๊ะมันน่าสนใจในแนวคิดนี้ผมมีความรู้สึกเชื่อผมก็ศึกษาเพิ่มเติมเขาบอกว่าเราสามารถที่จะสอนภาษาเขาได้โดยวิธีธรรมชาติไม่ต้องอธิบายผมก็เลยตกลงกับแม่ว่า
อ่า
ผมเริ่มแล้วนะ ผมพูด
โดยการ
ผมพูดภาษาอังกฤษกับลูกตั้งแต่เกิด แม่พูดภาษาไทยแยกบทบาทกันแล้วให้เขารู้สึกเองว่าเวลาพูดกับพ่อ
เนี่ยเดี๋ยว ตั้งแต่เกิดมาคุณพ่อพูดภาษาอังกฤษกับเขาตลอดแปลว่าตอนนี้เขาจะงงไหมว่าคุณพ่อพูดไทยอยู่
ครับ
อืม
เขาเขาคงคิดได้แต่เขาเกิดความเคยชินว่าเอ้ยเวลาพูดกับพ่อเนี่ยเขาต้องพูด
แล้วเขาจะพูดกับเราเป็นภาษาอะไร
เป็นภาษาอังกฤษตอนนี้ปนจีนนิดหน่อย
ทุกวันเลยเหรอคะคุณพ่อไม่มีหลุดภาษาไทยเลยเหรอคะ
อ๋อ
ถ้าอยู่กับผมนะจะไม่หลุด
อ่า
จะเป็นภาษาอังกฤษแต่คุณแม่จะเป็นภาษาไทยคู่กันไปอย่างนี้
ภาษาไทยเลย ถูกต้อง ถูกต้องครับ
อ๋อที่คุณพ่อใช้
ครับ
ไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรนะครับตั้งแต่ลูกเกิดมาปั๊บพ่อใช้ภาษาอังกฤษหมดเลยซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นศัพท์ยากอะไรเป็นพิเศษ
ครับ
อืม
ศัพท์ง่ายๆก็ได้
คือคือจริงๆเริ่มเนี่ยควรจะเริ่มที่บ้านคือคนที่เรียนภาษามาเยอะผมเจอเพื่อนคนหนึ่งจบเมืองนอกนะครับปริญญาโทกลับมาผมถามประโยคง่ายๆคุยแค่แกะเกาเนี่ยเอ๊ะจะพูดผูกประโยคได้ยังไง
ครับ
ค่ะ
แกะสติ๊กเกอร์ออก อย่าเกานะเขานึกไม่ออก
อืม
เพราะเราเรียนเริ่มต้นปุ๊บเราเรียนจากไกลตัวไปภาษาที่แข็งแรงควรจะเริ่มจากที่บ้านก่อนนั่น
อ๋
อืม
คือแนวคิดของผม
อ
ผมก็เริ่มสอนไม่ต้องไกลตัว
กินข้าวเดินวิ่งนั่งนอนเนี่ย
ถูกต้อง หยิบปากกาขึ้นมาวางลงไปเอาไปเก็บเข้าที่
ฮะ
รอบๆตัวพอภาษาพื้นฐานแน่นแล้วเนี่ย
ฮะ
ค่อยส่งไม้ต่อไปให้ครูนะครับเขาก็สามารถต่อยอดไปอีกได้
อ๋อ แล้วก็อาจจะไทยคำอังกฤษคำ
เอาพูดสิ
ตอนนี้เริ่ม เหนื่อย
I you I รู้นะว่า you so ง่วงนะ
ง่วงมาก
อ๋ออย่าสิ
wait a minute รอหน่อยรอหน่อย you ก็ go to sleep อะไรอย่างเงี้ยผสมผสม
ไม่มีเขาเขาไม่สนใจเธอเลยอะพอพอผสมแล้วไม่ฟัง
ผสม ผสมไป
ชั่วโมงที่เรายังคึกอยู่เลยพอ
อ๋อ
คุณพ่ออ่า
เลยเวลาง่วง
เมื่อต้นเมื่อตอนเย็นยังคุยปลออยู่คราวนี้จะถามแบบนี้แล้วเด็กจะสับสนไหมครับ
ความสามารถของเด็ก
อันนี้สิ่งที่พ่อแม่เป็นห่วงกันนะฮะ
ถ้าอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะรู้เลยเด็กมีความสามารถเยอะในการแยกแยะ
ฮะ
อ่า
คุณเวลาสอนภาษาเนี่ยคุณไม่ต้องอธิบายว่าไอ้แกรมมานี้
ครับ
สอนยังไง
พูดไปเลย
ตามหลัง keep ต้องเติม ing เด็กไม่เข้าใจหรอกคุณเลย keep walking นะครับเขาจะเข้าใจจากสิ่งที่เห็นแล้วก็สภาพแวดล้อมเป็นตัวอธิบายเกิดความเคยชินเราพูดกับเขาซ้ำๆ
อ่า
งั้นถ้าเกิดสมมติว่าครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่มีความสามารถทางภาษาอังกฤษก็ไม่สามารถใช้วิธีการนี้ได้
พูดกับเขาบ่อยๆผมเรียนอย่างนี้ครับถ้าถือโอกาสถ้าพ่อแม่รู้สึกว่าภาษาไม่แน่น
ครับ
ถูกไหมครับถือโอกาสเรียนกับลูก
อ๋
อ๋อเรียน
ยิ่งมี
อ๋อ
อฝึกไปด้วยกันเลย
ไปพร้อมๆกันอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้องคุณยิ่งมีลูกเล็กๆคุณมีเวลาหนึ่งปีเลยคุณฝึกเลยภาษาอังกฤษในบ้าน
ฮะ
เออ
นะครับอันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง
ที่ที่ผมถามเรื่องสับสนคือผมกลัวว่าเด็กก็
ครับ
คุยกับคนนี้ต้องภาษาอังกฤษคุยกับคนนี้ต้องภาษาไทยเลยไม่คุยเลยดีกว่าจะเป็นไหมฮะมันจะเกิดไหมฮะ
ครับคุณสัญญาครับเด็กมาเลเซียพูดสามนะทั้งประเทศ
เขามีจีนด้วยใช่ไหม
เขามีจีนมาเลและภาษาอังกฤษผมถามว่าทั้งประเทศเขาสับสนไหมเขาโตมาจากสภาพแวดล้อมที่อธิบาย
อ่า อืมเขาทำสามภาษาเป็นเรื่องธรรมดา
นะครับ เป็นเรื่องธรรมดาเด็กรับได้
ของเราสองนี่ยิ่งธรรมดาใหญ่
ถูกต้อง
อ๋อ
อันนี้
เอ้ยหรืออย่าปิงอย่าปิง
อังนั่งไม่ใช่ภาษาฝรั่ง
เอ้ยเห็นบอกว่าพูดภาษาจริงได้เลยพูดจริงด้วยอย่าปิงเดี๋ยวตก
<laughs> นี่จีนนี่จีนแล้ว
ก็เรียกว่าเป็นวิธีการเลี้ยงลูกที่น่าสนใจมากๆนะครับ
อ่า
ครับ
ฮะ
แล้วก็ น่าจะ คือเขาเรียกว่า
ฝากไว้สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังจะมีน้องนะครับหรือหรือมีลูกเล็กๆนะครับยังยังไม่เกินสามขวบนี่อยู่ในวัยที่ทำอะไรได้เยอะ
ครับ
เกินมานิดหน่อยก็ทำได้แต่ว่าจะยากขึ้น
ก็ยังได้ ฮะ
ผมว่าตรงนี้มันสะท้อนถึงความใส่ใจในตัวบุตรหลานจริงๆ แล้วก็วางแผนยาวๆ แล้วว่าอยากจะปลูกฝังให้เขาเติบโตมาเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ
สิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชมมากๆนะครับเวลาอยากให้ลูกเราดียังไงเนี่ยอย่าฝากความหวังไว้กับโรงเรียนหรืออะไรมันต้องเริ่มจากตัวพ่อแม่เองว่าอยากให้ลูกเป็นไง
ผมผมเขียนหนังสืออยู่เล่มหนึ่งชื่อเด็กสองภาษาพ่อแม่สร้างได้ในนั้นพูดเลยว่าคนที่เป็นครูสอนภาษาที่ดีที่สุดไม่ใช่ฝรั่ง
ครับ ไม่ใช่โรงเรียน
ไม่ใช่โรงเรียนพ่อแม่
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมฮะภาษาเกิดจากความเคยชินเกิดจากความถี่พ่อแม่ทุกคนอยู่กับลูกอย่างน้อยๆวันหนึ่งหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงหรือมากกว่านั้น
อืม
คุณก็พูดไปเรื่อยๆทุกวัน สามปีห้าปี
ยังไงก็เก่ง
มันยังไงก็ได้
อ่า
ครับอันนี้คือแนวคิด
อ่ะ ขอบคุณมากครับน้องเพ่ยเพ่ยตอนนี้
เพื่อนๆ
น้องเพื่อนนี่นี่นี่เพื่อนเขานะแกะหลับหรือยังลูกคุณพ่อพูดเป็นภาษาอังกฤษสิคะโอ้
โรแบทเราเดาแล้วว่าจะเจอ
Uh,
นี่เพื่อนเขาใช่ไหมคะ
this is your baby? Yes. What is her name?
เหมือนจะ
นี่เขาพูดเป็นภาษาจีนเหมียนหยางแปลว่าลูกแกะ
เหนียนหยางไปว่าโอ้
เหมียนอย่างอ๋อ
ครับ
เหมียนอย่างง่วงยังลูก
Is she sleepy?
ไม่พูดภาษาไทยกับอัวเลย
ครับ
ขอบคุณมากครับคุณพ่อครับขอบคุณ
แต่ว่าครับ ขอบพระคุณ
ครับผม
น้องเพ่ยเพ่ยด้วยนะครับ
มากครับขอบคุณมากคร
ครับผมครับผม
ขอบคุณครับ
ับ
ขอบคุณมาก Respect.
อ้าวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับคราวนี้เป็นความสงสัยของหลายๆคนวันนี้เรามีเรื่องดีๆต่างๆมาฝากท่านผู้ชมหลายเรื่องนะครับแล้วก็มีเรื่องที่ท่านผู้ชมสงสัยว่าตกลงสถานการณ์ของบ้านของเมืองจะเป็นไปยังไงจะมีการวิเคราะห์คาดการณ์กันให้ฟังกันนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับ
Ah, look at me. Do you want to go to the beach?
Yeah. Yes.
When? Today or tomorrow or next month?
Today.
Why today? It's too late. Everything getting dark.
But my mommy said when when talk finish, mom and go to the to the village.
Could
But I want to go
โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้ใหม่
now.